เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบสี่ และ S ยี่สิบสี่ Plus จะใช้ดีไซน์แบบรุ่นเดิม แต่ S ยี่สิบสี่ Ultra อาจเปลี่ยนดีไซน์ ในปีนี้เราได้เห็นดีไซน์ของสมาร์ทโฟนจากทาง Samsung แทบจะเหมือนกันในทุกรุ่น ตั้งแต่ Galaxy S Series A Series และ M Series ล่าสุดจอมหลุดอย่าง Revenge Nut ได้เผยว่า Galaxy S ยี่สิบสี่ และ S ยี่สิบสี่ Plus จะยังคงใช้ดีไซน์แบบรุ่นเดิมอยู่นะครับ ซึ่งหากเป็นไปตามที่เขาบอกจริงๆ Galaxy S ยี่สิบสี่ และ S ยี่สิบสี่ Plus จะใช้ดีไซน์เหมือนกับ Galaxy S ยี่สิบสาม และ S ยี่สิบสาม Plus ที่มีกล้องหลัง สาม ตัว แนวตั้ง Light Contour Cut เช่นเดิมครับ แต่ในฝั่งของ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เขาไม่ได้ระบุในทวิตนี้ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์ครับ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าความน่าตื่นตาตื่นใจในเรื่องของดีไซน์จะเข้ามามีส่วนในยอดขายด้วยหรือไม่นะครับ เพราะผู้ใช้งานบางคนก็ต้องการเห็นดีไซน์ใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิมเช่นกันครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ